เกิดแผ่นดินนี้โตแผ่นดินนี้เป็นลูกโคราชเป็นหลานย่าโมภูมิใจในศักดิ์ศรีมีย่าคนเดียวกันย่าของฉันท่านชื่อโม
เมืองแห่งหญิงกล้า ผ้าไหมสุดแสนดี เลิศรสผัดหมี่ งามล้ำปราสาทหิน สุดยอดฝีมือดินดานเกวียน ในวันนี้ คือความเป็นสุดยอดแห่งเมืองนักกีฬา ให้รู้ว่านี่คือโคราช จังหวัดนครราชสีมา มีความพร้อมในทุกๆด้าน ที่จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม นครราชสีมาเกมส์ ทั้งบุคลากรด้านกีฬา รวมทั้งข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน และชาวจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ร่วมกันผนึกกำลัง เตรียมพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดี เพื่อต้อนรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม นครราชสีมาเกมส์ และกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสาม โคราชเกมส์ ด้วยสถานที่การแข่งขันที่มีความเพียบพร้อม รองรับการแข่งขันในระดับสากลที่ผ่านมาอย่างนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันเจ็ด การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชิงแชมป์โลก สองพันสิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบสาม ล้วนแต่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย สร้างความประทับใจและการจดจำที่ดีให้กับนักกีฬาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกรายการ นอกจากบุคลากรทางด้านกีฬาอันทรงคุณค่า สถานที่สนามการแข่งขันที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ยังจะมีการเปิดหมู่บ้านนักกีฬาเป็นครั้งแรก ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติของประเทศไทย ซึ่งจะสร้างความสะดวกสบายให้กับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ห้องพัก ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบการสื่อสาร การคมนาคมเส้นทางการเข้าออกของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ ไปยังสนามการแข่งขันต่างๆ ในพื้นที่ประมาณ เจ็ดพัน ไร่ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้มีการเตรียมการรองรับไว้อย่างเพียบพร้อมแล้ว ทั้งนี้รวมทั้งมีศูนย์ปฏิบัติการทางการแพทย์และสาธารณสุข ไว้คอยรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที ในด้านการคมนาคม เส้นทางที่จะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา มีความสะดวกสบาย ด้วยเส้นทางถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรี ทางหลวงหมายเลข สองสองสี่ ราชสีมาโชคชัย เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีสนามบินกองบินหนึ่ง เพื่อใช้รองรับในเหตุฉุกเฉิน หรือต้อนรับบุคคล วี ไอ พี ที่จะเดินทางเข้าร่วมพิธี หรือชมการแข่งขัน ซึ่งอยู่ห่างสถานที่จัดการแข่งขันเพียง สิบ นาที ในด้านสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อให้นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ได้พักผ่อนหย่อนใจในยามว่างเว้นจากการแข่งขัน โคราชเป็นจังหวัดที่มีวัดมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ นอกจากจะไปกราบขอพรที่อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี วีรสตรีของชาติไทย ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้ว ใกล้เคียงกันภายในตัวเมืองมีวัดศาลาลอย ที่ท่านท้าวสุรนารี หรือย่าโมได้เป็นผู้สร้างขึ้น รวมทั้งเป็นที่บรรจุอัฐิของท่าน ซึ่งชาวโคราชและชาวจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมากราบไหว้บูชาอย่างไม่ขาดสาย วัดพยัพ วัดพระนารายณ์มหาราช วัดป่าสาลวัน ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่พร้อมให้นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เข้ามากราบนมัสการ นอกจากนี้สิ่งที่ชาวพุทธทั้งหลายใฝ่ฝัน ที่จะเข้ามากราบนมัสการ เทพเจ้าแห่งแดนอีสาน คือ หลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ รวมทั้งได้มีโอกาสชมวิหารกลางน้ำที่ยิ่งใหญ่ สวย สงบ จัดอยู่ในระดับประเทศและในเส้นทางใกล้เคียงกันในถนนมิตรภาพ ชมความยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศ ณ อุทยานมูลนิธิ สมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี นอกจากวัดวาอารามแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ว่าจะเป็น สวนสัตว์นครราชสีมา พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน และท้องฟ้าจำลอง สัมผัสความเป็นศิลปะและวัฒนธรรมที่หลงเหลือเมื่อครั้งอดีตกาล หลงไหลในมนต์เสน่ห์ ความงามทางธรรมชาติ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน เพลิดเพลินไปกับพิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติ แห่งแรกของอีสาน Art of Kola พร้อมทั้งชมความงามของมวลหมู่พันไม้ ของเทศกาลดอกไม้สามฤดู ที่อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอที่มีบรรยากาศดีเป็นอันดับเจ็ดของโลก วันนี้จังหวัดนครราชสีมาพร้อมแล้ว ที่จะต้อนรับทัพนักกีฬา เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนทุกท่าน ด้วยศักยภาพที่เต็มเปี่ยม ความมุ่งมั่นที่เกินร้อย ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม นครราชสีมาเกมส์ สร้างมิตรไมตรี สร้างสามัคคีด้วยกีฬา